มาเบิ่งความดื้อของเด็กน้อยเด้อจ้า มาเบิ่งนี่ล่ะ มาคุ้มมุดคุ้มหยังอยู่นี่ เอา เอา หยุดเวียกพุ้นน่ะ มากินผม <laughs> มันแซ่บหม่องใดนี่ มันแซ่บหม่องใด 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 ผมนี่มันแซ่บหม่องใด มึงนี่ล่ะ มึงนี่ล่ะ เออ มึงตั้งเขียวหยัง เว้ย ออกไป ไปเลย ไปเลย คุณนายรวยค่ะ นอน คุณนายรวยนอนเบิดมื้อ กินแล้วก็นอน กินแล้วก็นอน มวยคู่เอก ประจำวันอาทิตย์ เออ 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 พูด เออ <laughs> เจ็บ เออ เว้ย <laughs> เออ นั่นเฉียวเดี๋ยวนี้ อย่ากัด อย่ากัดยาย มันบาป กัดกันเองนะสูนะ มวยคู่เอกสูนะ เอาไปกัดกันทางพุ้นถูกแล้วลูก ไป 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 เออ บ่กวนแล้ว เออ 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 กางเกง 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 มวยคู่เอกประจำวันอาทิตย์ นี่แง่ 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 ระหว่างถุงเงินกับถุงทอง ศิษย์แม่สำรวย ดื้อ ดื้อ เกิดนายค่ะ เออ น่ะ กวนแม่แน่ นอนเบิดมื้อหลายบางสิ มวยคู่เอก แง่งี้งี้แง่ แล้วเบิ่งนั่นน่ะ ตีนเพิ่นน่ะ ผู้งามงามนั่นน่ะ มา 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 เอา อย่าเฮ็ดกันแฮง เฮ็ดกันค่อยๆ เฮ็ดกันค่อยๆ อย่าเฮ็ดแฮง เอ้า ตีกันไปตีกันมาไปพ้อนมแม่บ่ลูก อย่าเฮ็ดกันแฮง เฮ็ดค่อยๆ มันเจ็บ